สวัสดีครับ พบกับผม Kasiti Panthanom จาก Deep Trainer Tip and Trick นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เรามาอยู่ที่ Excel ครับผม หรือว่าเป็นเรื่องของการทำ chart ครับผมสำหรับ Presentation นะครับ ก็ผมเจอคำถามจากลูกค้านะครับ สอบถามมาว่าอาจารย์ครับถ้าเกิดว่าผมมี Data ลักษณะนี้ นะครับ ก็คือมีข้อมูลนะครับเคสของปี 2020 ทั้งปีนะครับ แล้วก็มีการ compare ด้วยมี 2 ไซส์นะ แล้วก็มี total ก็คือ total เนี่ยเกิดจากการเอาไซส์1กับไซส์2มาบวกกันนะครับ ก็คือจะได้เป็น total ผมต้องการที่ทำกราฟในการ present 2 อย่าง 1 เปรียบเทียบไซส์1กับไซส์2และก็ 2 เปรียบเทียบ total ของทั้ง overall ของแต่ละเดือนนะครับ ในการโชว์ว่าโอเคนะเทียบในมิติของไซส์1ไซส์2ต่างกันไหมระดับไหนกับในส่วนของตัว total ก็คือในภาพรวมของทุกไซส์รวมกัน อ่ะเราจะใช้ chart อะไรครับ จากปกติที่ประสบพบเจอนะครับผมก็หลาย ๆ ที่ก็มักจะทำ chart แบบนี้ครับ ก็คือตีเป็น column chart เพราะว่ามัน compare ดี นะครับ แต่ column chart แบบนี้นะครับ ก็คือเอาไซส์1ไซส์2แล้วก็ total มาเป็นแต่ละแท่งเป็นแต่ละชุดซีรีส์ไป ตรงนี้มันจะมีข้อเสียครับ ถ้าเกิดท่านใดทำ chart แบบนี้คือ เนื่องจากมิติของ total เนี่ยสเกลมันคือการเอาไซส์1ไซส์2มาบวกกันนะครับ มันไม่ควรอยู่ในสเกลเดียวกันกับไซส์1กับไซส์2นะครับ เพราะว่าเวลาเปรียบเทียบเนี่ยแน่นอนครับตัวแท่งเนี่ยมันเปรียบเทียบในมิติของสเกลเดียวกันนะครับ มันจะมีผลให้mislead ได้เยอะนะครับทำให้การมองเนี่ยมองภาพของตัวแท่งเนี่ยกับตัวข้อมูลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบในมุมของ total ได้ดีนะแล้วก็แน่นอนคุณเห็นว่ากราฟ 3 สายเนี่ยก็ผมมองว่าใน data visualization เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นัก ผมจะแนะนำให้ทำเป็น chart แบบนี้แทนครับ ก็คือเป็น chart ที่เป็นลักษณะของการใส่ตัว total เป็นอีกแท่งหนึ่งครับ คือเป็นแท่งที่แบบกินเนื้อที่เหมือน overall ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีการใช้ transparent ในการเลือนไปหาตัวเนื้อไส้ข้างในนะครับ จะทำให้มองเห็นสเกลของตัว chart ได้โอเคกว่า จะได้เปรียบเทียบกันไปเลยครับว่า ระหว่างไซส์1ไซส์2นะครับ เปรียบเทียบเป็นอย่างไร แล้วก็เปรียบเทียบ total ได้เห็นภาพมากขึ้นจากตัวแท่งรวม เพราะว่า total มันคือทั้ง 2 อันรวมกันไงนะครับ คราวนี้ how to ครับในการทำ chart แบบนี้ ทำอย่างไรนะครับ เราลองมาเริ่มกันเลย ผมมาที่ตัวข้อมูลที่ผมทำด้วย Excel นะครับผม ผมจะ มีข้อมูลอยู่ โอเคครับ ไซส์1ไซส์2 total นะครับ total เกิดจากการเราไซส์1บวกไซส์2ในแต่ละรายการเป็นข้อมูลแต่ละเดือน โอเค ผมจะขออนุญาตเพิ่ม column อีก column หนึ่งครับว่าเป็น base ครับ และใส่เลข0ลงไปทุกรายการครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมนะ ก็คือใส่เลข0ลงไปทุกรายการเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะเป็นตัวลักไก่นิดนึงนะฮะเพราะว่าวิธีการทำ chart แบบนี้มันจะ tricky หน่อยนึงในเรื่องของการทำตัวแท่ง total นะครับ จากนั้นนะครับผมเอามาไซส์คลุม Data ทั้งหมดที่จะทำ chart ครับ ทั้ง ข้อมูลที่เป็นตัว category แล้วก็ซีรีส์ทั้ง 4 ตัว โอเค ผมไปที่แท็บ insert แล้วผมก็เลือกเป็น column chart ครับ เป็น 2D column นะครับ โอเค แบบนี้ จัดไป คุณจะได้ chart ทั้งหมด จริงๆแล้วมีอยู่ 4 แท่งนะ แต่ว่าแท่งสุดท้ายเนี่ยมันไม่โชว์เพราะมูลค่ามันเป็น0ที่เป็นตัว base เห็นไหมครับ มันจะมีเขียน total กับ base อยู่ด้วย แต่ว่าตัวค่า base ไม่ขึ้นอยู่ละ เพราะว่ามันตีเป็น0มันจะอยู่ล่างสุดนะครับ โอเค ผมขยายพื้นที่ของ chart สักนิดหนึ่งงานปรับ โอเคครับ ผมขออนุญาตเอา grid line ออกครับ เกะกะนะครับ ผมก็อาจจะคลิกที่ตัว chart คลิกเครื่องหมายบวก เอา grid line ออกครับปึ๊บโอเคครับ นี่ตัว chart ที่ได้มานะครับเดี๋ยวสีสันสีสันปรับก่อนไหมโอเคครับตัวไซส์2ผมอาจจะใช้สีฟ้าละกันโอเคครับ format แล้วผมก็เลือกใช้เป็นสีฟ้าละกัน แล้วก็ตัว total ผมปรับเป็นสีเหลืองโอเคแบบนี้สีส้มสีส้มประมาณนี้โอเคครับส่วน base ไม่ต้องปรับครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกโอเค จากนั้นนะครับผมคลิกขวาที่แท่งใดแท่งหนึ่งครับผมแท่งไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะเลือกคำสั่งตัว change series chart type ครับผมตัวนี้นะครับ คลิกขวานะ แล้วก็เลือก change series chart type โอเค มันจะเปิดโหมด combo chart ขึ้นมาครับ เพราะผมจะขออนุญาตใช้ chart แบบ combo ในการจัดการ ก็คือนะครับ ผมจะไม่ได้ทำเป็น 2 แกนครับ ใช้แกนเดียวแหละ เพราะ 2 แกนเนี่ยที่เกียจมานั่งปรับสเกลที่ให้มันตรงกันทั้ง 2 แกนก็วุ่นวายอยู่ดี ผมจึงใช้แกนเดียวกันเลยแหละครับ แต่ total กับ base ผมขอปรับเป็นลายทั้งคู่ เป็นลายทั้งคู่ครับ แบบนี้ครับ total กับ base เป็นลายทั้งคู่เดี๋ยวสีมัน reset มาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนใหม่นะฮะ โอเคนะครับสองตัวนะ total กับ base ให้เป็น chart ประเภทเส้นนะครับ แต่ไม่ต้องปรับเป็นแกน 2 โอเคไหมผมคลิกโอเคไปก่อนครับพูดง่ายๆว่ามี chart แท่งกับ chart เส้นนะครับโอเคครับ จากนั้นนะครับโอเค ผมจะใช้tricky นิดหนึ่งครับ ก็คือผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเป็น up down ละ up down bar ครับผม ซึ่งเป็นฟีเจอร์ของตัวการทำงานของ chart เส้น up down bar เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ว่างระหว่างที่เป็นตัวเปรียบเทียบกับตัวจุด 2 จุดในกราฟเส้น นี่เลยเป็นที่มาครับที่ทำไมผมใช้ base เป็นค่าเลข0ซึ่งอยู่ล่างสุดนะครับ โอเค ถ้าท่านใดงงว่า up down bar เป็นยังไงนะครับผมจริงๆมันจะอยู่ในคลิกที่ตัวจุดนะครับจุดของ line chart พอคลิกเครื่องหมายบวกเนี่ยคุณจะเจอฟีเจอร์ up down bar นะครับ up down bar เป็นยังไงอ่ะผมขออธิบายนิดนึง สมมติผมสร้างกราฟเส้นขึ้นมาเป็น 2 รายการนะครับ อันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนะ โอเค อันนี้คือตัว chart เส้น 2 ตัวนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้นะฮะปึ๊บแน่นอนนะครับ ผมอาจจะเลือกเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือก up down bar up down bar ก็คือเหมือนกับคล้ายๆ เป็นเส้นค่าบวกค่าลบอะครับนะครับ เป็นค่าส่วนต่างนะครับ ในแต่ละส่วนที่จะเป็นส่วนยื่นระหว่างตัว ระยะห่างของจุดในแต่ละซีรีส์นะครับ ผมเอาตรงนี้แหละครับมาใช้เป็น tricky ครับ ผมจะเลียนแบบตัว up down bar ตรงนี้ให้มันเหมือนตัวแท่ง chart เลยครับ โอเค ผมก็จะขออนุญาตกลับมานะครับ ก็คือผมคลิกที่ตัวพื้นที่ของ chart เส้นหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เลือกคลิกเครื่องหมายบวก และผมติ๊กที่ up down bar ครับผม โอเคนะครับ คลิกตรงพื้นที่ของตัวจุดของเส้นนะที่เป็นของ total แล้วผมก็จะได้ up down bar ขึ้นมาทันทีครับ ปึ๊บขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะมาปรับโดยการเอาเส้นของตัว total กับ base ออก เพราะว่าเส้นของ total ไม่มีประโยชน์ครับ ผมไม่ได้ต้องการดู base ของความชันของตัวเส้น เพราะผมต้องการเปรียบเทียบในตัวมูลค่าของตัว total ให้เห็นนะครับในเชิงของ column chart เพราะฉะนั้นวิธีการปรับนะครับ ผมก็อาจจะคลิกขวาครับแล้วก็เลือก format data series โอเคนะครับ format data series เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ของตัวเส้นถูกไหมครับมาปรับในเรื่องของการลงสีกันก่อนนะก็จะมีการปรับ format ของตัวเส้นเห็นไหมครับ การลงสีของตัวเส้นนะครับหรือว่าถังสีนะครับ ผมปรับลายเป็น no line ครับ ไม่มีเส้น โอเคไหมครับปรับตรงนี้เลยนะครับ เป็น no line ขึ้นมานะครับ marker ไม่อยู่แล้ว เพราะผมไม่ได้ใช้เป็นระบบ marker โอเคไหมส่วนเจ้าเส้น base ตัวนี้นะครับ คุณจะเห็นเส้นสีเหลืองที่มันทาบอยู่นะครับ ถ้าคุณอยากจะเอาออก คุณก็ปรับตรง Series Option นะครับ ตรง Option ของตัว Data Series ปรับให้เป็นตัว Series Base นะครับปึ๊บปรับเป็น Series Base จากนั้นก็คลิกที่ตรงการลงสีเส้นเป็น no line เช่นกัน ก็คือไม่มีเส้นเช่นกัน step ต่อไปครับ จริงๆ เนี่ยผมจะปรับระยะห่างของตัวจุดแต่ละจุดของ line chart ครับ เพื่อให้ up down bar เนี่ยพื้นที่มันกินมากขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยคุณจะสังเกตว่าพื้นที่ของ up down bar เนี่ยมันไม่ได้กินพื้นที่ของตัวซีรีส์ทั้งสองตัว โอเคไหมครับ ผมก็อาจจะเมาส์คลิกตอนนี้ผมน่าจะอยู่ที่ตัว series base คุณจริงๆ คุณจะเลือกตัวไหนก็ได้ครับ ระหว่าง series total หรือ series base ตรง series option นะอย่างเคสนี้ผมอาจจะเลือกเป็น series base ก็ได้ แล้วก็มาคลิกสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ series option นะครับ มันจะมีค่าที่ชื่อว่า gap width อยู่นะครับ ปรับ gap width ลงมาครับ ให้มันน้อยลงครับเปิดนะคุณจะเห็นว่า up down bar เนี่ยมันก็จะกินเนื้อที่เห็นไหมผมอาจจะปรับเหลือสักประมาณ40%ประมาณนี้แต่จริงๆก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะให้มันกินเนื้อที่ที่มันมากกว่า เพราะว่าตัวแท่ง 2 แท่งเนี่ย series option มันระยะห่างของ gap width มันอยู่ที่ 200%เหมือนกัน แต่ทำให้ผมปรับกราฟเส้นให้ระยะห่างน้อยลง up down bar ก็เลยกินเนื้อที่ทับทันที แต่ตอนนี้มันเป็นสีที่เป็นตัวสีเทาเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นตัว up down bar ที่เป็นสีเทานะครับ ผมก็อาจจะเมาส์คลิกตรง up down bar ที่เป็นสีเทาตรงนี้ปึ๊บ นะฮะแล้วผมก็จะไปที่หัวข้อในการลงสีครับ ก็คือ fill and line นะครับคลิกที่ up down bar มันจะมี up down bar option ครับผม แล้วก็ผมอาจจะเลือกที่ถังสี แต่ fill ตรงนี้นะครับ ผมจะ fill เป็น gradient ครับ ไล่สีครับผมเลือก fill เป็น gradient นะครับ ซึ่ง fill gradient เนี่ย ค่าที่ให้ของคุณจะเห็นว่ามันจะให้มาประมาณ gradient ค่า pattern อยู่ประมาณ 4 ตัวเห็นปะนะครับ คุณอาจจะลบด้วยการลากตัว stop ออกให้เหลือแค่ 2 ตัวแล้วก็ลากตัว stop 2เนี่ยมาวางไว้ประมาณกลางๆหน่อย แบบนี้ครับปรับตัว gradient ให้เป็นstop 1คือสีหนึ่งเดี๋ยวสีผมค่อยเปลี่ยนนะ stop 2ผมเลือกสีขาวไว้ โอเค ผมเลือก stop 1ครับ คุณอยากได้สีอะไร อย่างตัวอย่างผมเลือกเป็นสีส้มโอเค นี่คือตัว stop 1 stop 2เนี่ยใช้การลากมาเห็นไหมในตัว gradient ใช้การลากลงมาให้อยู่ที่ประมาณสัก 40-50%ได้หมดนะครับลากตัว stop 2 ขึ้นมานะครับ ให้มันกินในที่ตรงนี้ และคุณอาจจะใช้สีขาวแบบผมก็ได้ครับ แต่ผมคลิกตรง stop 2 ของ gradient ครับ ผมปรับ transparency เป็น 100%ครับ ให้มันโปร่งใส 100%ตรง stop 2โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยครับ คุณจะเห็นว่าคือ transparency ตรง stop 2 มันก็จะกลายเป็นสีขาวเห็นไหมครับทำให้มันเลือนไปเห็นตัวพื้นที่ของตัว column chart ที่อยู่ข้างหลังมันนะครับ ก็คือตัวค่าของไซส์1ไซส์2นั่นเองนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค คุณอยากจะเพิ่มพื้นที่ที่เป็นสีส้มเพิ่มขึ้นมา คุณก็อาจจะขยับตัว stop ไปด้านขวาก็ได้เห็นไหมครับ มันก็จะค่อยๆกินขึ้นมา แล้วแต่คุณครับว่าจะใช้ให้มันมองเห็นเด่นชัดขนาดไหนในตัว gradient fill ของ up down bar นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าผมลองเมาส์คลิกออกนะ โอเคนะครับ นี่คือ output ที่ได้นะครับ ส่วนเส้นกรอบครับ คุณอาจจะให้มัน gradient เหมือนกันก็ได้ เพราะว่าค่าเริ่มต้นมันจะให้กรอบชัดมานะครับ ผมก็อาจจะเมาส์คลิกตรง up down bar อีกรอบนึง แล้วก็ย่อหมวด fill ไปขยายหมวด border นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็นสี border มันให้มา ผมอาจจะเปลี่ยน border เป็น gradient เหมือนกัน โอเคนะครับ แล้วก็อาจจะเอาสีออกให้เหลือแค่ 2 สีครับ คล้ายๆกัน ผมอาจจะเลือกสีเป็นสีส้ม ตรง gradient แรก ปรับเป็นสีส้ม gradient ที่ 2 ผมปรับเป็นสีขาว แล้วก็ปรับ transparency เป็น 100 นะครับ แล้วแต่ครับ หรือว่าอาจจะขยายขึ้นมาให้เห็นขอบหน่อยอาจจะขยายไปด้านขวาหน่อย แต่ว่า transparency อีกอันหนึงก็เป็น 100 เพื่อให้เห็นมีเส้นขอบจะได้เห็นแนวของตัวแท่งมากขึ้นนะครับ นี่แหละครับคือการทำตัวtotal column chart นะครับ แบบ compare ในโหมดของ total แล้วก็โหมดของเนื้อค่าไซส์ข้างในนะครับ จะทำให้มองเห็นใน 2 มิติได้ดีกว่าก็คือมันจะไม่ mislead ครับในเรื่องของการเปรียบเทียบตัว total ละนะครับ เพราะว่าคนก็จะเปรียบเทียบ 2 จุดก็คือไซส์1กับไซส์2หรือว่าข้อมูล Data 2 ชุดนะครับ แล้วก็ Data ที่เป็นชุด total อีกชุดหนึ่งนะครับสุดท้ายครับ ถ้าเกิดผมอยากจะเน้น total ขวา format down bar ก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็น total series นะครับปึ๊บ จะเลือกเป็น option ของ total series ก่อน series total เพราะมันคลิกไม่โดนอยู่แล้ว เนื่องจากตัวแท่งจุดมันหายก็ต้องเลือกผ่าน series option แทนนะครับ ตัว series total จากนั้นก็ คลิกเครื่องหมายบวกเลือก data label ปรับเป็น above เพื่อให้เห็นค่า ของ data label นี้ สรุปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เวลานำไป present นะครับ ข้อดีก็คือจะ มองเห็นมิติของ total ได้ดีขึ้นนะครับ ก็คือเปรียบเทียบเป็น 2 มิติ มิติของการเปรียบเทียบระหว่าง มูลค่า 2 ชุด แล้วก็มูลค่าที่เป็น total นะครับ ส่วนเรื่องสีสันก็แล้วแต่ที่ท่านจะสร้างสรรค์ครับ ว่าจะเลือกใช้สีแบบเดียวผม หรือว่าอาจจะใช้แนวสีคนละแบบก็ได้นะครับเพราะนั้นเวลาเอาลง powerpoint รูปแบบก็จะประมาณนี้ครับผมอันนี้คือให้ลงในโหมด Presentation นะครับ เมื่อเปรียบเทียบ compare มันก็จะดูมองเห็นมิติข้อมูลได้ดีกว่าแบบแรก ซึ่งแบบแรกเนี่ยมัน แนวของซีรีส์มันอยู่แนวเดียวกันหมด อาจจะเกิดการ mislead ได้ในตัวข้อมูลแต่ละส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะแนะนำให้ใช้ chart แบบ total compare นะครับ by series แบบนี้จะค่อนข้างโอเคกว่า นี่แหละครับคือทิปของวันนี้ครับผม สวัสดีครับ